สวัสดีครับวันนี้เดี๋ยวพามาพบกับแปลงเกษตรนะครับอันนี้เป็นแปลงสะระแหน่นะฮะ เนี่ยมาเจอคุณป้ากำลังรดน้ำพอดีเราจะได้ถามเป็นความรู้เผื่อได้เอาไปปลูกกันนะครับ สวัสดีครับคุณป้าครับ
สวัสดีค่ะ
อันนี้คุณป้าชื่ออะไรครับแนะนำตัวได้ไหมครับ
ชื่อวันเพ็ญพิจิตรศิริค่ะ
อ๋อมีมีชื่อเล่นเรียกง่ายๆนะครับ
ชื่อชื่อเล่นก็ชื่อเล็ก
อ๋อป้าเล็กป้าเล็กอันนี้ปลูกมานานยังครับสำหรับสะระแหน่
ปลูกมา ประมาณ หกเจ็ดปีแล้วอะค่ะเนี่ย
โอ้โห ไม่ใช่ปลูกเล่นๆแล้วนะ
ค่ะ
แสดงว่างี้ก็เป็นที่ต้องการของตลาดแล้วปกติป้าเล็กส่งที่ไหนครับเนี่ย
ก็ส่งในตลาดเนี่ยค่ะ ส่งในตลาดไหมคะ
อ๋อ
ตลาดสด ตลาดใต้อะไรอย่างเนี้ย นะคะ ตลาดสด
ส่วนมากเขาเอาไปทำอะไรกันครับสะระแหน่
ส่วนมากก็จะไปเป็นไปยำ ไปทำลาบ
อืม
ส่วนมากจะเป็นอย่างนั้น
ปกติจะทำอย่างเงี้ยลาบยำส่วนใหญ่นี่ก็แบบมีเอาไปทำยาอะไรด้วย
ค่ะ
อ๋อ อันนี้ต้องดูแลยังไงครับดูแลยากไหมครับ
ดูแลก็ไม่ยากนะคะ ก็ให้น้ำเนี่ย แล้วว่าถ้าเขาเหลืองๆหน่อยก็เราก็ใส่ปุ๋ย
อืมแล้วขั้นตอนการปลูกเตรียมดินอะไรยังไงบ้าง
ค่ะ เตรียมดินก็วิธี ควรจะปลูกหน้าหนาวนะคะ
หน้าหนาว
ค่ะ
อ๋อฮะ
หน้าหนาวแล้วดินเขาเย็นแล้วทีเนี้ยสะระแหน่มันก็จะไม่ตาย
อืม
ค่ะ ถ้าปลูกหน้าร้อนอย่างเงี้ย ดินมันร้อน
อืมฮะ
สะระแหน่ก็จะตาย เนี่ยก็อย่าง
อ๋อครับ
อย่างตอนเนี้ยเนี่ย มันตายเริ่มตาย
อืม
แล้วช่วงหน้าหนาวเนี่ยตรงเนี้ยเป็นโอ้โหเป็นดงเลยเนี่ย
ครับ
สวยมาก
ครับ คือปลูกหน้าหนาวนี่โอกาสรอดเยอะกว่า
เยอะกว่าค่ะ
แล้วเวลาปรุงดินเราต้องมี ตัวช่วยไหมครับปรุงดิน
ไม่ไม่ไม่มีตัวช่วยอะค่ะ
อ๋อ
แค่ขุดหลุมแล้วก็เอาตัดยอดมันไปปลูก
อ๋อตัดยอดปักนี่คือได้เลยเหรอครับ
ได้เลยค่ะ
ไม่ต้องรอให้รากขึ้นไม่ต้องชำเหรอครับ
ไม่ต้องค่ะ ไม่ต้องชำ
อืมผมความเข้าใจว่านึกว่ามันมีเม็ดหรือว่าต้องรอมีรากซะก่อน
อ๋อไม่ค่ะ ปลูกได้เลย เนี่ยตัดไปปุ๊บเนี่ย ถ้าหน้าหนาวเราเราสามารถปลูกได้เลย
อ๋อครับ
ค่ะ
ฟังแล้วดูเหมือนดูแลง่าย
มันดูแลง่ายค่ะ
<laughs> ดูแลง่ายแต่นี่ประสบการณ์หกปีนะ <laughs> เราก็ไม่รู้ดูแลง่ายหรือดูแลยาก
ค่ะ <laughs>
แล้วปลูกไว้สองพื้นเหรอครับเนี่ย
สองพื้นนะคะ
แต่ก็มีขายบนทั้ง
ก็มีขายทุกวัน
มีปกติเขามารับที่บ้านไหมครับหรือว่าเราต้องไปส่งเอง
เอาไปส่งที่ตลาดเองค่ะ ก็มีออเดอร์สั่งเข้ามาแล้วก็ตัดตามออเดอร์เลย
อ๋อ นอกนอกจากรดน้ำเราต้องมีใส่ปุ๋ยใส่อะไรไหมครับ
ก็มีค่ะ ใส่ปุ๋ย
โอ้
ปุ๋ยบำรุงดินแล้วก็ปุ๋ยพวกปุ๋ยยูเรียอะไรพวกเนี้ย
ปุ๋ยเป็น อ๋อมียูเรียเสริม
ค่ะ
แล้วอย่างบำรุงดินปุ๋ยคอกเนี่ยเราใช้ปุ๋ยอะไรปุ๋ยน้ำปุ๋ย
ถ้าปุ๋ยคอกเนี่ย น่าจะเป็นขี้วัว
ขี้วัว
ค่ะ ขี้วัว
นี่เป็นอีกแปลงหนึ่งครับด้านหลัง
เมื่อก่อนตรงนี้จะงามมาก
โอ้ ตรงนู้นเหมือน
งามจนตัดไม่ทันน่ะ
ใช่เหมือนเก็บขายไปหมดแล้ว
ใช่
แต่ดูแล้วถ้าเกิดร้านไหนเขารู้เขาก็คงมาซื้อถึงบ้านนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าถ้าซื้อที่ตลาดมันจะได้แพงกว่า
ไม่แพงอะค่ะ เราเราส่งปกติเลยราคาเท่าไหร่
อ๋อ
ก็ส่งตามนั้นเลยกำละสี่บาทอะไรเงี้ยเราก็ส่งไปเลย
อ๋อ เพราะบางทีอย่างร้านใหญ่ๆเนี่ยเขาจะมาอยากได้จากรับจากที่สวนเลยเงี้ยมันได้แบบลดต้นทุนอะไรเงี้ย
อ๋อได้ค่ะ ได้
นี่ได้อยู่ขนาดอยู่ไกลยังได้กลิ่นหอมใบสะระแหน่แล้ว
<laughs>
แล้วปลูกง่าย
ถูกไหม
อันนี้มันมีโรคไหมครับโรค
ก็จะมีหนอน
อ๋อมันมีหนอนด้วยนะฮะ
มีหนอนค่ะ หนอนกินเราก็นานๆเราก็ พอรู้สึกว่ามันมีหนอนกินแล้วก็เอายาฆ่าแมลงมา โชยๆซะหน่อย
อืม
แล้วก็จะเป็นพวกโรคเน่า
โรคเน่าเกิดจากอะไรครับ
เกิดจากฝนตกเนี่ย
อ๋อแล้วผมนึกว่ามันชอบฝนแล้วได้น้ำ
ไม่ชอบ มันชอบน้ำค้าง
อืมชอบน้ำค้างแต่ไม่ชอบฝนเยอะใช่ไหม
ไม่ชอบฝนเยอะ
อย่างนี้แปลงนี่จำเป็นไหมต้องปลูกตามที่ลาดตามขอบบ่อขอบอะไร
ตรงไหนได้เลยค่ะถ้าเป็นที่ว่างเนี่ยคุณสามารถปลูกได้เลย
โอ้ แต่อย่าให้ แต่อย่าให้มันน้ำขังก็พอแต่อันนี้ลด
ค่ะ อย่าให้น้ำท่วม
แล้วปริมาณลดน้ำต่อวันเราจะรู้ได้ไงครับว่าอย่างนี้พอแล้ว
ก็ดูว่ามันชุ่มอ่ะ เอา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 เป็นเกณฑ์ว่าคือลดให้ชุ่มชุ่ม
อืม ฮะ
ค่ะ
อืม อย่างเขตตะพานหินพิจิตรนี่ถ้ามีคนสนใจอยากได้จำนวนมากๆนี่สามารถสั่งได้ทางไหนบ้างครับ
ก็ ทางเบอร์โทร
เบอร์โทร
ป้าเลยก็ได้
ได้ เดี๋ยวทิ้งเบอร์โทรไว้ให้ครับเผื่อมีลูกค้าหน้าใหม่เข้ามา
ศูนย์ ค่ะศูนย์เก้าเก้า
ศูนย์เก้าเก้าครับ
สามสองศูนย์
สามสองศูนย์ครับ
ห้าสามสามสาม
ห้า สามสามสาม
โอเค
ครับผมนี่ติดต่อป้าเล็กโดยตรงเลย
ค่ะ
ไม่ต้องผ่านเลยไม่ต้องผ่านพ่อค้าคนกลาง
ค่ะ
ราคาส่งแน่นอน
ค่ะ แน่นอนค่ะ
วันนี้ก็ถือได้ความรู้นะครับเดี๋ยวก็ พอจบคลิปกันไปนะครับ
เดี๋ยว เอ่อ ตอนเย็นๆก็มา
ได้
ถ้ามีเวลาก็มาแปลงผักบุ้งได้
อ๋อได้ครับตอนเย็นเดี๋ยวมาดูแปลงผักบุ้งเลยครับป้าเล็กชวนแล้วนะครับถือว่าป้าเล็กชวนแล้วนะ
ค่ะ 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 <laughs> เสร็จแล้วค่ะ
ครับสวัสดีครับป้าเล็กครับขอบคุณครับสำหรับข้อมูลครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
นี่คุณป้าบอกเดี๋ยวว่างๆมาดูแปลงผักบุ้งได้นะ นี่เจ้าของสวนผักบุ้งไม่อยู่นะครับมีโอกาสหน้าเดี๋ยวได้พามาเยี่ยมกัน แปลงครับผักบุ้งงามๆเลยนะครับ ว้าว อันนี้พื้นที่กำลังจะลงใหม่นะครับ นี่เจ้าของสวนติดธุระมุมนี้ก็เลย ไม่ได้ถามเคล็ดลับเลยครับ รอบหน้ามาดูกันครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับผม สุดท้ายนี้ขอเป็นกำลังใจให้สำหรับทุกๆอาชีพนะครับ ให้สู้ต่อไปนะครับ ขอบคุณทุกการติดตาม คอมเมนต์ที่พูดคุยกัน หากคลิปนี้มีประโยชน์ เพื่อนๆ พี่ๆ สามารถกดแชร์ได้ครับผม ขอบคุณครับ